ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังหากระเป๋าคาดอกคาดเอวอยู่นะคะ วันนี้หยิบมารีวิวหนึ่งรุ่นค่ะจาก Gucci ที่บอกเลยว่าเป็นลายหายากมากๆนะคะ แล้วก็น่าใช้งานมากที่สำคัญคือราคาเบามากๆเลยนะคะ รุ่นที่ตาหยิบมาวันนี้เป็นรุ่นนี้เลยค่ะ เป็นคาดอกนะคะ ลายเสือ นี่ น้องใบนี้บอกเลยนะว่าค่าตัวเหลือแค่ ยี่สิบเค เท่านั้นเอง แถมยังมีทอนให้ด้วยนะคะ ซึ่งราคาออกช็อปเนี่ยต้องบอกเลยว่าคือน้องลายเสือเนี่ยมันจะไม่มีในช็อปแล้วนะคะ แต่ว่ามันจะมีหน้าตาที่คล้ายๆกัน แต่ว่าจะเป็นลายแบบ ลายอย่างเงี้ย Gucci ธรรมดาอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะอยู่ราคาช็อปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองเค นะคะ ก็อันนี้เป็นราคาปัจจุบันเนาะ เรียกว่าราคา กำลังดีหรือเปล่านะคะ ก็แล้วแต่จะพิจารณาแล้วกัน แต่แน่นอนว่าราคามือสองนะคะ ประหยัดจากราคาช็อปไปเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เรียกว่าครึ่งๆเลยทีเดียว ใครที่กำลังมองหาอยู่น้องใบนี้เรียกว่าสภาพยังสวยเลยนะคะ ขอบมุมดีงามและที่สำคัญได้ลายแบบที่ไม่ซ้ำใครด้วยนะคะ รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คุณผู้ชายถามหาเยอะนะ เพราะว่าน้องเป็นรุ่นยอดฮิตเลย แล้วก็ใช้งานสะดวกนะคะ น้ำหนักเบานะคะ แล้วก็ใส่ของได้ เรียกว่าจุได้เยอะนะ และสายก็สามารถปรับได้ด้วยนะคะ เป็นแบบนี้เนาะสาย เดี๋ยวไซส์เต็มๆเนี่ยตันแปะไว้ให้ที่มุมคลิปก่อนเลยเนาะ ก็จะได้ลองไปเทียบกันดูนะคะ ว่าไซส์ประมาณนี้เหมาะกับคุณผู้ชมหรือเปล่านะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีสรีระที่ต่างกัน แล้วก็มีของที่จะใส่ต่างกันเนาะ ก็ได้ลองไปเทียบกันดูนะคะ ซึ่งน้องใบนี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีช่องซิปนะคะ มาให้แบบนี้เนาะ ช่องด้านหน้าเนี่ยคือจริงๆอ่ะเราใส่โทรศัพท์ได้เลยนะ แล้วก็รุ่นอันเนี้ยนะคะ มันจะเป็นแบบ ซิปตัวใหญ่นะคะ แต่ว่าอะไหล่จะเป็นอะไหล่สีเงินเนาะ ซึ่งอะไหล่สีเงินน่ะ ตอนมองว่ามันดีงามมากเลยนะ เพราะว่าเราสามารถที่จะแบบใช้งานได้สบายๆ โดยไม่ต้องกังวลว่ามันจะเฟดนะคะ แล้วมันก็จะให้ลุคที่มันดูแบบทันสมัยด้วย อันนี้ต้องลองใส่โทรศัพท์เป็นรุ่น Pro Max ไปนะคะ เนี่ยใส่ได้แล้วก็ปิดได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็น Pro Max ที่แบบว่าใส่เคสหนาๆแล้วด้วยนะ อ่า แต่ว่าข้างในนะคะมีแบบใส่ ของให้มันดูแบบเต็มๆเป็นทรงนะคะ มันก็เลยอาจจะดูแบบว่าใส่โทรศัพท์แบบแน่นๆนิดนึงนะคะ จริงๆอ่ะมันใส่ได้สบายๆเลยนะคะ เปิดมาด้านในนะคะ น้องใบนี้จะเป็นซับผ้าสี เอ่อ ตันมองว่าเป็นเทาเข้มนะ คือเทาเข้มๆมากๆเลย เขามีช่องซิปมาให้ด้วยเป็นช่องซิปยาวๆหนึ่งช่องนะคะ ฝั่งนี้เนาะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นช่องยาว ไม่แน่ใจในคลิปจะเห็นไหม น่าจะเห็นอยู่ เป็นช่องยาวประมาณนี้นะคะ ไม่ ไม่ได้ยาวมากใส่การ์ดได้นะ ก็เรียกว่าดีงามมากนะ ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ยังมีช่องมาให้อีกด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวลองใส่ กระเป๋าสตางค์ใบยาวให้ดูเนาะ อันนี้นะคะใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้ เป็นกระเป๋าตังค์ Gucci เอ้ยเป็นกระเป๋าสตางค์ของหลุยส์วิตตองนะคะ เผื่อใครอยากได้อันนี้ยังว่างอยู่นะ ก็สามารถใส่ได้เนาะ แล้วก็หรือว่าจะใส่โทรศัพท์ด้านในนะคะ ก็สามารถใส่ได้เหมือนกัน ใครพกสองเครื่องก็ใส่ได้สบายนะคะ แล้วก็น้องรุ่นนี้เนี่ยด้านหลังนะคะ เขาจะบุเป็นวัสดุแบบนุ่มๆมาให้ด้วยนะคะ แบบเนี้ย แล้วมันก็คือแต่รู้สึกว่าเวลาสะพายนะคะ มันช่วยระบายความร้อนได้ด้วยนะ ระบายเหงื่ออะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนรังผึ้งอะ พูดไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่าวัสดุคือมันจะแบบนุ่มๆนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นหนังเนาะ แล้วก็ถัดมามันก็จะเป็นสายที่เป็นสายผ้านะคะ มันก็จะเป็นสีแดงแล้วก็กลม ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถเวลาใช้งานเนี่ยเราดึงอย่างเงี้ยออกก่อนได้นะคะ แล้วก็สามารถปรับระดับตรงนี้ได้เลยนะคะ เลื่อนได้ตามใจชอบเลยค่ะ น้องใบเนี้ยคือทั้งคาดอกแล้วก็คาดเอวได้ แล้วก็จริงๆแล้วใช้ได้ทุกเพศเลยนะ คือไม่ได้มีจำกัดเพศอะไร แต่แค่ว่าปกติแล้วคุณผู้ชายจะเป็นคนที่แบบถามหาบ่อยที่สุดนะคะ นั่นเอง ก็น้องใบนี้นะคะ น่าใช้งานมากเลย ใครอยากได้เนี่ยสามารถแคปรูปนะ ส่งไปสอบถามแอดมินได้เลยที่ ไลน์ แอด White Brandname นะคะ หรือถ้าหากว่าอยากได้เป็นรุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถไปจอย VIP กลุ่มกันได้นะ เราจะอัปเดตสินค้าที่นั่นเป็นที่แรกค่ะ ก็วิธีการเข้ากลุ่มนะคะ ก็ให้เข้าไปที่ Top Comment เลยค่ะ มันจะมีลิงก์อยู่นะ ตอนจะปักหมุดเอาไว้ให้ค่ะ กดไปที่ลิงก์นะคะ แล้วก็อย่าลืมตอบคำถามว่า YouTube นะคะ และถ้าหากว่าใครมีกระเป๋าแบรนด์เนมที่ใช้งานจนเบื่อแล้ว หรือว่าไม่ได้ใช้งานเลย อยากจะมาเปลี่ยนเป็นเงินสด ก็สามารถมาขายที่ร้าน White Brandname ได้เลยนะคะ
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซุปเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ ไลน์ Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ